การเดินทางบนเส้นทางที่ทอดยาวสู่สถานีต่างๆด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่เรียกว่ารถไฟ ยังเป็นการท่องเที่ยวและมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมร้อยปีสถานีกรุงเทพในดวงใจวันนี้นะครับผมกำลังจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์การรถไฟไทยเป็นอย่างมากครับและเป็นสถานีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพส่วนเรื่องราวที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์จะเป็นยังไงนั้นตามผมมาเลยครับ เราจะเริ่มเดินทางจากสถานีกรุงเทพไปตามเส้นทางรถไฟสายตะวันตกเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นั่นก็คือสถานีสะพานแควใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ คุณผู้ชมอาจเคยได้ยินเส้นทางรถไฟที่มีชื่อว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะใช่ไหมครับและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ป้ายหยุดรถไฟสะพานแควใหญ่ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่บนเส้นทางรถไฟสายมรณะนี่เองและที่นี่ยังมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้นี่เองครับเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจตัวสะพานกันเลยดีกว่าตามผมมาเลยครับ สถานีสะพานแควใหญ่เป็นป้ายหยุดรถของเส้นทางรถไฟสายตะวันตกซึ่งติดอยู่กับสะพานข้ามแม่น้ำแควที่ก่อสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรมาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์เพื่อเป็นเส้นทางไปสู่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งเส้นทางส่วนหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่จึงต้องมีการสร้างสะพานขึ้นภายหลังสงครามโลกสิ้นสุดลงรัฐบาลไทยได้มีการซ่อมแซมใหม่จึงสามารถใช้งานได้และมีการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพมาจนถึงปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับจากป้ายหยุดรถสะพานแควใหญ่เรานั่งรถไฟต่อมาอีกประมาณห้าสิบกิโลเมตรครับก็จะมาถึงสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์อีกสถานที่หนึ่งที่นี่ก็คือป้ายหยุดรถถ้ำกระแสครับ หลังจากที่มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควสำเร็จก็มีการสร้างทางรถไฟต่อมาจนถึงบริเวณที่เป็นภูเขาและเหวลึกครับจึงทำให้เกิดปัญหาในการก่อสร้างมากมายว่ากันว่ามีแรงงานล้มตายกันที่นี่นับเป็นพันๆคนเลยทีเดียวจึงทำให้เส้นทางสายนี้ถูกขนานนามว่าเส้นทางสายมรณะนั่นเองครับ ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวและเรียนรู้ประวัติศาสตร์การรถไฟไทยที่สถานีไหนจังหวัดอะไรติดตามกันได้ครับที่ร้อยปีสถานีกรุงเทพในดวงใจสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย True Move H ที่ หนึ่ง สี่ จี Net บนมือถือแรงสุด ครอบคลุมสุด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ทาจิมะ ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับ สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น แปด โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย ให้อนาคตการศึกษาของเด็กไทยผลิบานไปกับบัตรออมสินเดบิต ดอกไม้ประจำจังหวัด
ตรงนี้ที่บอกว่าคือมองแล้วก็เห็นกันหมดทั้งบ้านเลย
ใช่ค่ะ
เอ
นะคะ
อไม่มีใครหลบสายตาใครได้เลยนะเออ
เอ อ นิดนึงนะเมื่อกี้เนี่ยพี่กองไม่ได้ยืนตรงนั้นนะแต่สักพักพี่กองไปยืนปิดไว้
เอ้า ทำไมล่ะครับผม
เออเพื่อความปลอดภัยเอ้ยตรงตรงนี้เป็นห้องนอนอะไร
เออ
ห้องน้ำห้องน้ำค่ะ
ยังไงอ่ะ ห้องน้ำ
เดี๋ยวนะฮะห้องน้ำเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แอบดูห้องน้
โอ้โหขอเข้าเลยโอ้ย
ำนี่ขนาดห้องน้ำนะเนี่ย
ครับผมที่
ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้าน
คือขนาดไม่ได้สำคัญครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยผมบอกเลยว่าเข้ามามีหมอนกับเสื่อผมอยู่ได้เลย
สวย นะอ่ะพี่แจ็คจะทำธุระอะไรไหมงั้นอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวเดินกันแค่สี่คนพอ
ก่อนจะไปไหนผมอะอยากถามจริงๆเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าแฝดเขาอะมีความต่างกันในเรื่องของสเปค
อืม
แต่เหมือนกันยังไงบ้างถ้าพูดถึงความเหมือน
ก็หน้าค่ะเป็น
นอกจากนั้นไม่คือผมมา
ก็น่าเออ
คือผมมารู้สึกว่าคนเป็นแฝดกันมันมีบางอย่างที่รู้ใจกันหรือชอบเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือมีแม้แบบบางทีแพรวคิดอะไรแล้วแพรวพิมพ์ก็คิดเหมือนกันในแบบเนี้ย
มีค่ะก็สมมติว่าเดินผ่านพี่ทิพย์มาอย่างเงี้ยแพรพูดประโยคนึงแล้วพิมพ์ผ่านมาคนละเวลาแล้วก็มาพูดประโยคเดียวกันเป๊ะๆกับ
อ๋อ
เออ
คนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ถามพี่กองดีกว่าเคยสัมผัสอะไรในความเหมือนของลูกสาวฝาแฝดคู่นี้บ้าง
ก็จริงๆเขามีความชอบอะไรคล้ายๆกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า
อืม ครับ
อืม
นิสัยก็ต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ
เอือแต่เดี๋ยวนี้ไปไหนเขาเรียกแฝดสามแล้วรู้หรือยัง
ม น่า ดีงาม
แล้วแต่น้อง
นะอ่า
เออ
อืมเดี๋ยวนะ
นี่อีกห้องหนึ่ง
เหมือนจะมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าอันนี้เป็นห้องอะไรคะพี่กองคะ
เป็นห้องสนุกอะค่ะจะเป็นห้องที่ใช้เดินผ่านไปไปห้องอาบน้ำเอ่อห้อง
อืม
สระว่ายน้ำค่ะ
เป็น
ให้น้ำมาใหญ่มากเออ
เดินอาบน้ำบ่อใหญ่มาก
เออแล้วใครเล่นใครเล่นสนุกคะพิมพ์แพรวเหรอคะ
อ๋อ
เล่นด้วยกันทุกคนค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อชอบเล่นกับ
น้องใส่น้องชายกับคุณ
อ๋
อุ๊ย
น้อง
พ่อ
อ
แสดงว่าข้างใน
ยังมีอีกสองหนุ่มที่เรายังไม่ได้เจอ ลองดูไหม
เดี๋ยวเรา
คะ
เปิดเลยค่ะ
เมื่อกี้เป็นเรื่องของสาวๆอันนี้เป็นเรื่องของหนุ่มๆ
ใช่เดี๋ยวฝั่งนี้ผมดูแลให้ไม่ต้องห่วง
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
เชิญเชิญเชิญ
อุ้ย
โอ้สองหนุ่ม
เดี๋ยวต้องให้ให้แนะนำก่อนครับว่าสองสองหนุ่มนี้คือใครครับ
คนนี้น้องชายแล้วก็คนนี้คุณพ่อ
คุณพ่อสวัสดีครับผมคุณพ่อ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับคุณพ่อเฮ้ยจะบ้าเหรอนี่เอาใหม่เอาให้ถูกเอาให้ถูก
คุณพ่อ
คุณพ่อ และอันนี้
น้องชายค่ะ
น้องชายน้องแพลนนะคะ พี่เอ๋สวัสดีค่ะนะคะขอบพระคุณมากเลยเพราะว่านี่อยู่กันครบสมาชิกในบ้านทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดบ้านให้กับรายการทีวีด้วยต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับผม
เข้ามานี่มาขัดจังหวะนะคะกำลังทำกิจกรรมอะไรยังไงอยู่หรือเปล่าเอ่ย
เล่นกับลูกก็เป็นประจำนะฮะเล่นเรื่อยๆระหว่างเล่นก็คุยกันไป
ปกตินี่คุณพ่อหรือคุณแม่ใครจะใช้เวลาในการที่จะดูแลน้องๆมากกว่า
จริงๆทั้งคู่เลยนะคะแต่จะเป็นเน้นคนละเรื่องนะคะมีประเด็นเดียวที่เหมือนกันทั้งคู่คือเรื่องความรักและ
แต่ก่อนจะไปเรื่องความรักของรุ่นเล็กขอถามรุ่นใหญ่ก่อนนิดนึงเพราะว่าตอนสาวๆพี่กองก็ไม่ธรรมดาสวยมากระดับดรัมเมเยอร์ใช่ไหมคะพี่เอ๋ไปเจอกันยังไงคะ
ก็เขาเป็นเพื่อนของหลาน
หลานเลยเหรอคะ
ใช่ แล้วผมก็หลานเขารับปริญญา ผมก็ไปดูอัลบั้มเขาในการรับปริญญาก็ปรากฏไปปิ๊งในอัลบั้ม บอกว่าผมเนี่ยรู้จักคนเนี้ย
พี่เขามาจีบเลยไหมหรือว่ายังไงคะ
เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้แสดงว่า จีบหรืออะไรนะคะแต่ว่าเขาอยากคุยด้วยก็รู้สึกเหมือนกันเอ๊ะทำไมคนนี้ชอบมายุ่งกับเราจังเลย
ออมสินทีนโซน
สวัสดีค่ะ วันนี้รินอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ จะพามาชมพิธีเปิดธนาคารโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคม ที่ธนาคารออมสินให้การสนับสนุน บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามรินเข้าไปพูดคุยกับน้องๆกันเลยค่ะ รู้สึกอย่างไรที่ธนาคารออมสินมาเปิดธนาคารโรงเรียนในวันนี้คะ
รู้สึกดีใจค่ะ
ดีใจค่ะที่มีธนาคารโรงเรียนค่ะ รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
แล้วปกติออมเงินอย่างไรคะ
แบ่งเงินจากค่าอาหารกลางวันมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามาเก็บออมครับ
ตอนนี้รินก็อยู่กับผู้จัดการธนาคารโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปลี่ยนวิทยาคมค่ะ การมาอบรมเป็นผู้จัดการธนาคารโรงเรียนให้ประสบการณ์อะไรกับน้องกลอยเองบ้างคะ
ก็เกี่ยวกับการทำงานเป็นระบบไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด ไม่ให้ข้ามขั้นตอนโดยการทำให้เรียบร้อยค่ะ
น้องกลอยมีวิธีการออมเงินอย่างไรบ้างคะอยากให้ช่วยแชร์เพื่อนๆเมื่อนำมาปรับใช้ค่ะ
ก็ออมเงินโดยที่เราไม่ต้องซื้อของสิ้นเปลืองนะคะได้ตังมาเหลือก็เก็บกลับบ้านหยอดกระปุกค่ะโดยที่เราอยากได้อะไรเราก็เอาตังในกระปุกไปซื้อค่ะ
มาที่ทางธนาคารออมสินกันบ้างค่ะว่าทางธนาคารเห็นประโยชน์อย่างไรถึงสนับสนุนให้มีการจัดตั้งธนาคารโรงเรียนขึ้นค่ะ
โครงการธนาคารโรงเรียนของธนาคารออมสินเนี่ยจะ ก่อให้เกิดประโยชน์กับนักเรียน เนื่องจากว่าธนาคารได้ จำลอง ธนาคารมาไว้ที่โรงเรียน ฝึกการทำงานเป็นทีม รู้จักรับผิดชอบ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การออมเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการฝากเงินอย่างเดียว การออมเงินนี่หมายถึงการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด การใช้จ่ายเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ถือว่าเยาวชนเด็กที่อยู่ในธนาคารโรงเรียนนะเป็นการเบาะ บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ในการออมเพื่อเป็น กำลังสำคัญของชาติในอนาคต
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน